ทดลองไปแล้ว ไม่หลุดไม่ไป บีบบีบแน่นเลยมึงบีบแน่นเลยแบบ เห็นไหม มือลงก็อยู่อย่างนี้แหละ ตบก็ตบไม่ถึง เห็นไหมถ้าถ้าสมมุติมัน เอาหัวออกไปเห็นไหมไม่ถึง นะทำอะไรก็ไม่ได้เตะไม่ได้ เบี่ยงมันก็หลบเห็นไหม แบบแขนน่ะมันแลบจนไม่มีเส้นเลือดแล้วเนี่ย ห้อยแล้วง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรมากนะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย สร้างสติก่อนอันดับแรก อยู่นิ่งๆปล่อยพูดจาหวานล้อมอะไรไปนะเขาเรียกว่าการใช้แบบสถานการณ์จริงเพื่อเอาตัวรอดนะ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับนี่ มือประสานนี่เหมือนจะทำเขาแต่แค่ว่าจับนิ้วมานิ้วใดนิ้วหนึ่งเนี่ย เห็นไหมกดกดลงกดกดกดแทก แค่นี้ แล้วก็วิ่งหนี ง่ายๆ แค่หักนิ้วอ่าเดี๋ยวลอง